นี่มาทุกคนวันนี้สั่งมาอีกแล้ว วันนั้นลงรูปไปขำๆโอ้โหรอคิวนานเลยพี่ๆตามไปสั่งกันเร็วมาก
<laughs> จะบอกว่านี้เป็น แรร์ไอเทม เลยนะ
ใช่น้ำลำไยสดเลย
เป็นน้ำ อ่านี่นี่ให้ดู มาแบบแน่นๆกระป๋องแบบนี้เลยเขาเพิ่งมาส่งเลยนะเนี่ยนะ
ใช่เราบอกพี่เขาว่าแช่มาให้หน่อยเอาแบบเป็นเหมือนเป็นวุ้นๆอ่ะเนาะ
ใช่นี่ครับจะเป็นน้ำลำไยสดเธอเธอสั่งมาสองอย่างใช่ไหม
ใช่มีลำไยกับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลูกตาล
อ่านี่เป็นแน่นๆกระป๋องแบบนี้เลยกระป๋องใหญ่อยู่นะเทียบกับหน้าเธอ
เธอดูแน่นกระป๋องจริงอ่ะเต็มจนแทบจะล้นอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ลำไยอบแห้งนะจะเป็นเนื้อลำไยสดนะทุกคน
ใช
วัน่นั้นกินไปโคตรสดชื่นนะเธอ
ใช่แล้วพอแบบพอลงไปปุ๊บจะกินเองไม่ได้แล้วรอคิวนานมาก <laughs> นี่นี่แกะให้ดูสดๆเลยเขาซีลฟอยล์มาอย่างดีโอ้โหอย่างดีจริงเอาไม่ออกเลย
ใช่รอสองสามวันอะ <laughs> มันแข็งไงเธอ
<laughs> นี่นี่
โอ
อุ้ยเธอดูความเป็นวุ้น
้ย อย่างเงี้ยกินแล้วแบบสดชื่นมากร้อนๆแบบนี้เนาะนี่ดูนงดูเนื้อนะคะเนื้อตั้งแต่ต้นกระป๋องอะยันท้ายกระป๋องอะ
เธอ
ร้อนๆแบบนี้
คือมีความหอมความหวานแบบกำลังดีไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบเลยแล้วพอเป็นลำไยสดแล้วมันจะหอมมากอะเนาะเนี่ย
ใช่ ใช่มันจะไม่ได้หอมเท่าลำไยอบแห้งแต่มันจะมีความหอมของเนื้อลำไยสดอ่ะ
ใช่
<laughs>
คือเนื้อลำไยสดอะมันจะไม่เหมือนลำไยแห้งนะทุกคนมันจะมีแบบความฉ่ำน้ำแล้วก็มี texture ให้เคี้ยวกว่าเนาะ
ใช่ เนื้อมันจะเต่งๆเลย เป็นก้อนๆอ่ะ
โอ้เธอยิ่งแช่มาเป็นวุ้นคือฟินมากขออนุญาตใช้มือเลย
อุ้ย
<laughs> นี่
โอ้ดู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 เห็นไหม เนื้อลำไยเป่งๆแบบนี้เลย น้ำลายกระเด็น
ใช่เหรอ
<laughs>
เนื้อลำไยคือหวานจริง
นี่ฮะ
คือกินให้ดูเรียวๆไม่ได้เตรียมช้อนเตรียมอะไรมาเลยพอมันเป็นวุ้นแล้วแบบมันขึ้นมายากอ่ะ <laughs>
ใช่คือถ่ายให้ดูจริงๆอะถ้าเทใส่ถ้วยเนาะ
ใช่
อร่อยแล้วช้อนตักอะเนาะ
กินเหมือน Slurpee เลยอะเนาะ
ใช่อันนี้เขาจะชื่อว่าน้ำสดชื่นนะทุกคนที่เราสั่งมานะอันนี้เธอสั่งมาเท่าไหร่มั้งนะ
อันนี้แบบที่เนื้อแน่นๆแบบนี้ร้อยสามสิบเก้าบาทเนี่ยลำไยก็แน่นๆเต็มกระปุกแบบนี้เลยหรือแบบธรรมดาก็เนื้อแน่นเหมือนกันนะเธอเจ็ดสิบเก้าบาทอันนี้
เจ็ดสิบเก้าบาทก็จะมีเนื้อเหมือนกันแต่จะไม่แน่นเต็มกระป๋องอะเนาะ
ใช่
ใครอยากกินน้ำหน่อยก็แบบเจ็ดสิบเก้าบาทอยากกินเนื้อก็ประมาณนี้
ใช่ อันนี้กินเป็นแบบ feel เงาะกระป๋องเลยอะ
<laughs> ใช่เหมือนเงาะกระป๋องลำไยกระป๋องเลยอันนี้จะเป็นอันนี้แกะดูสิอันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นลูกตาลเธอเธอจับไว้
อ่าลองแกะดิลองแกะ อันนี้ถ่ายแบบไม่ได้เตรียม <laughs> มาถึงก็แกะเลย
นี่อู้อันนี้จะกินง่ายหน่อยเพราะว่ามันละลายมาแล้วนี่
อ่าลูกตาลลูกตาลนะ น่าจะหวานกว่าไหม หรือหวานพอกัน
มันหวานคนละแบบเธอแต่อันเนี้ยมันจะ feel เหมือนกินเยลลี่
อ๋อ อืม
อืม อันเนี้ยดีเลยถ้าใครที่แบบไม่ชอบหวานมากเท่าลำไยนะ
โอ้โหกระดกใหญ่เลย
อันนี้ได้ feel เนื้อเต็มมากชอบอันเนี้ย
ดู ดูเนื้อดิทุกคนไม่ได้อวยเลยนะเนี่ยเขาใส่เนื้อแบบแบบนี้จริงๆนะดูเห็นไหมแต่ละกระป๋องอันนี้อ่ะเนี่ยนี่นี่อันนี้จะเห็นชัดหน่อยอันนี้แบบเจ็ดสิบเก้าบาทเห็นไหมเนื้อก็จะประมาณเอ่อครึ่งกระป๋องไหม
อ่าใช่
อ่าประมาณครึ่งกระป๋องนะแล้วก็น้ำนะประมาณนี้
อันนี้คือมันเป็นน้ำแข็งนะทุกคนมันเลยมองเหมือนไม่เห็นไม่ชัดมาก
ใช่ก็เขาแช่มาสักแข็งโป๊กเลย เออ ดีเว้ย จะกินอีกนานไหมเนี่ย จับให้จะนานแล้วเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะเลิก
เดี๋ยวเลิกแล้วเนี่ยเผื่อใครอยากกินตามนะทุกคนตามไปสั่งได้ก็ชื่อร้านน้ำสดชื่นนะเห็นเขาบอกว่าถ้าสั่งครบห้ากระป๋องแบบเราอ่ะส่งฟรีทั่วพัทยาเลยก็คือเนี่ยมาส่งถึงท้ายรถเลยแล้วก็กินเลย
<laughs> ไม่มีใครเขากินเลยแบบเธอหรอก
หรือว่าถ้าใครอยากกินนะตามไปกินที่งานหมีทะเลมาเสิร์ฟของเราก็ได้นะวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมิถุนายนนะร้านนี้เขาก็ไปเหมือนกันจะบอกว่างานอ่ะจัดที่เซ็นทรัลพัทยาฝั่งชายหาดนะเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มเลย
ใช่ ที่จอดลงที่จอดรถมีเพียบ
แล้วมาเจอกันในงานได้นะบอกเลยว่าเราไปทุกวันแต่ตอนเนี้ย จับไว้จับไว้จะกินก่อน
<laughs> เธอ อันนี้แบบถามจริงๆเลยนะ
อืม
จะมีน้ำใจให้พี่สักอึกไหมนะเอาตรงๆเลย
ไม่เธอเธอก็เปิดกระป๋องใหม่อย่ามาแย่งเขาจะกินสองอันนี้อันนี้มันเนื้อเยอะ
เธอเอาเนื้อเยอะไปหมดอุ๊ยอ๋อเหลือเหลืออยู่อันนึง
เหลือเนี่ยเขายังเหลือให้เธออันนึงนะ
โอ้โห เป็นน้ำใจประเสริฐแท้แม่จ๋า <laughs>